สวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้คือมีแดดนะคะทุกคนคือมีแดดเนาะบรรยากาศที่มีแดดนะคะ คือจะสวยงามมากนะคะ สวยงามมากเดี๋ยวผมจะพาไปเดินเล่นตรงนั้นนะคะ บรรยากาศวันที่มีแดดนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง BK นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ วันสุดท้ายของการท่องเที่ยวนะคะ ก็จบสิ้นไปนะคะ ก็จะไม่มีการไลฟ์สดที่น้ำทะเลอีกแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีการไลฟ์สดที่น้ำทะเลแล้วนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ สังเกตได้คือการใส่เสื้อผ้านะคะ <laughs> คือ มาเที่ยว10 วันนะคะ ทุกคนเพิ่งจะมีแดด วันนี้นะคะ แดดที่แบบแดดทั้งวันนะคะ คือวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่ให้กำลังใจหวึ่งนะคะ ที่หวึ่งมาขึ้นไลฟ์สดนะคะ ขึ้นไลฟ์สดที่โกลด์โคสต์นะคะ คือ เป็นอะไรที่แบบภูมิใจมากเลยนะคะ คือขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้หวึ่งนะคะ ที่มอบให้หวึ่งเนาะ คือ มันเป็นบรรยากาศสวยๆ ก็เลยอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 2,269 ท่านนะคะ ที่มาเป็นเพื่อนหวึ่งนะคะ ที่มาเป็นเพื่อนหวึ่ง เพราะว่าหวึ่งไม่เคยคิดเลยนะคะ ไม่เคยคิดว่าหวึ่งจะได้ถึง 2,000 นะคะ ทุกคนไม่เคยคิดเลยนะคะ ตอนได้ 300 นี่ก็แบบว่า จะหยุดทำแล้วนะคะ <laughs> พอได้ 500 นี่ก็แบบ ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะ ได้ 500 ท่านที่ติดตามนะคะ พอได้มา 800 นี่ก็คิดแบบว่าคิดว่าโอ๊ยยังไงยังไงก็เป็นสายดันดีกว่านะคะ <laughs> พอได้ 1,000 ก็แบบดีใจมากนะคะ พอมาถึง 2,000 ก็แบบ โอ๊ยลงตัวแล้วเนาะแบบลงตัวแล้วแบบว่า ได้เพื่อนเยอะมากนะคะ ได้เพื่อนเพื่อนพี่ๆเยอะมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมหวึ่ง BK นะคะ พอได้มาถึง 2,269 ท่านก็แบบเป็นอะไรที่ดีใจมากนะคะ อีกไม่นานก็จะได้ถึง 2,700 2,270 เนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนหวึ่งนะคะ คือ มันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขทางใจมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ พ่อแม่พี่ป้าน้าอานะคะ <laughs> หวึ่งมีคนติดตามตั้งแต่อายุ 13 ขวบนะคะ 13 ขวบถึง 65 บวกนะคะ คือขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆแรงใจนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ มาดู แล้วก็มาคอมเมนต์ คอมเมนต์สวยๆงามๆ หวึ่งก็ดีใจนะคะ ถ้าใคร <laughs> คอมเมนต์ที่แบบเป็นแบบอะไรที่แบบเพี้ยนๆเนาะ <laughs> อะไรที่แบบเพี้ยนๆ ความหมายเพี้ยนๆ คือไม่ใช่แบบว่าแบบตลกนะคะ ทุกคน เป็นความหมายที่แบบเข้ามาว่านะคะ มาว่ามาอะไร หวึ่งก็แบบจะปล่อยผ่านนะคะ ทุกคน ขอปล่อยผ่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ คือหวึ่งมีแค่บ้านเดียวนะคะ มีบ้านเดียวนะคะทุกคน คือบ้านหวึ่ง BK นะคะ ถ้ามีบ้านเล็กๆน้อยๆไปก็คือ อันนั้นก็คือเป็นการรักษาบ้านใหญ่ไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านใหญ่จะมีปัญหาเยอะมากนะคะ ทุกคน คือหนึ่งมาคือหวึ่งดูคลิป และหวึ่งแบบคอมเมนต์ให้ไม่ได้เนาะ คือก็แค่แบบให้เพื่อนกำลังใจเพื่อนนะ แต่ว่าคอมเมนต์บอกไม่ได้นะคะ ตกใจค่ะ คือวิวสวยๆงามๆนะคะทุกคน บรรยากาศสวยๆงามๆ หวึ่งก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะคะ อยากให้ได้ดูด้วยกันเนาะ คือกลับบ้านไปแล้ว กลับเมลเบิร์นไปแล้ว หวึ่งก็ไม่รู้ว่าหวึ่งจะขึ้นไลฟ์สดหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็น้องๆที่ช่วยผลักดันนะคะ <laughs> ช่วยผลักดันให้หวึ่งได้ถึง 2,269 ท่านนะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจากโกลด์โคสต์นะคะ <laughs> เจอกันที่เมลเบิร์นนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย หายตัวไปแล้วนะคะ